ครับวันนี้มาเอาผึ้งออกจากปั๊มน้ำมันให้เขานะครับ พอดีเขาจะจัดบูธ จัดบูธขายของครับผม เอาให้ฟรีครับ ใครสนใจเอาผึ้งออกติดต่อได้เลยนะครับ พานขาวแกวางครับแกอยากทำบุญ ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก จ่า Voraphot ครับผม ใครที่จะให้เอาออกนะครับ ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะครับ ถ่ายรูปส่งมาให้ด้วยนะครับ จะได้รู้ ว่ารังทำงานยังไงครับผม จะได้เตรียมอุปกรณ์ไปถูกครับ เอาออกให้ในเขตเมืองนครราชสีมานะครับ ใกล้ๆบ้านครับผม
เชือกพ่วงให้หน่อย เชือกเชือก แม่อย่างเดียวสี่โลอ่ะ ครับเอาลงไปก่อนแม่ค่อยเอาเอาเอาเชือกมา เอาก่อนครับเอาเชือกมาอ่ะ ไปหน่อยรอบนึง แม่พ่อแม่รู้ละ เฮ้ย
ครับผม เอาผึ้งมาปล่อยนะครับในป่าครับผม เฉพาะแม่ประมาณเกือบสามกิโลครับ แม่ยังมากเลยครับ อันนี้ขาวกำลังปล่อยในป่าครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ